สวัสดีค่ะ Family Channel เล่านิยายเสียงตอนเดียวจบ ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับนิยายเรื่องนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และได้รับฟังก่อนใครนะคะ นิยายสั้นเรื่อง เพียงใจในเงาจันทร์ ยามค่ำคืน ริมทะเลใต้แสงจันทร์ หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ลมพัดเบาๆ เสียงคลื่นกระทบฝั่ง บรรยากาศเย็นสบายและโรแมนติก ดาริกาเดินไปตามชายหาดอย่างเงียบๆ มองดูทะเลที่เป็นประกายจากแสงจันทร์ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและเหงา เธอคิดในใจที่นี่เงียบสงบเหลือเกิน แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งขาดหายไป บางสิ่งที่สำคัญ ฉันเป็นใครกันแน่ และฉันเคยมีชีวิตแบบไหนก่อนหน้านี้ ขณะเดินไปตามทาง เธอเหลือบเห็นเงาของชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนโขดหินริมทะเล ร่างของเขาดูสงบแต่แฝงไปด้วยความเศร้า เขามองออกไปยังทะเลไม่ไหวติง ดาริกาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆ ดาริกาพูดเสียงเรียบและสุภาพ สวัสดีค่ะ ชายหนุ่มที่นั่งอยู่หันมาช้าๆ ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นดาริกา เหมันต์นิ่งไปสักพัก คุณเป็นใคร ดาริกายิ้มแห้งๆ แต่ในใจก็รู้สึกอายเล็กน้อย ฉันชื่อดาริกาค่ะ เหมันต์ถอนหายใจยาว บางครั้งการลืมก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ดาริกามองเขาด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความสงสัย คุณพูดเหมือนมีความลับบางอย่างที่หนักอึ้ง คุณไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้ใช่ไหมคะ เหมันต์เงียบชั่วขณะ สายตาแสดงความลังเล ผมไม่ได้อยู่ที่นี่มานาน แค่ผ่านมาเท่านั้น ดาริกายิ้มอ่อนโยน ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณกำลังหนีอะไร แต่ที่นี่เงียบสงบดีนะคะ ถ้าคุณต้องการพักพิง มันก็น่าจะเป็นที่เหมาะสม เหมันต์ยิ้มเบาๆ แต่ยังคงซ่อนความเศร้า คุณเองก็คงมองหาที่พึ่งเหมือนกันใช่ไหม ดาริกาพยักหน้า บางทีฉันก็คิดว่า ฉันกำลังมองหาตัวเองอยู่ เธอหยุดไปครู่หนึ่ง คุณล่ะ คุณกำลังมองหาอะไรอยู่ เหมันต์นิ่งไปก่อนตอบ บางทีผมกำลังมองหาความสงบที่ผมไม่มีวันได้เจอ ทั้งสองคนยืนมองทะเลกันต่อในความเงียบ ท้องฟ้าและทะเลที่สว่างไสวจากแสงจันทร์ดูเหมือนจะสื่อถึงความคิดและความรู้สึกที่สับสนของทั้งคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างดาริกาและเหมันต์เริ่มต้นด้วยการแลกเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกที่ลึกลับและคลุมเครือ แต่เต็มไปด้วยความเชื่อมโยงที่ทำให้ทั้งคู่รู้สึกถึงความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย วันต่อมาแสงแดดยามเช้าสาดส่องลงบนหมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเล ดาริกาเดินออกมาจากบ้านอย่างสดชื่น เหมันต์ยืนรออยู่ที่หน้าบ้านของเธอ เขาเชิญเธอไปเดินเล่นในหมู่บ้าน เธอตอบรับด้วยรอยยิ้ม เหมันต์วันนี้อากาศดี ผมอยากพาคุณไปชมหมู่บ้าน บางทีคุณอาจจะชอบสถานที่เงียบสงบแบบนี้ก็ได้นะ ดาริกายิ้ม ขอบคุณค่ะ ฉันเองก็อยากสำรวจที่นี่มากขึ้นเหมือนกัน ที่นี่ดูสงบและมีเสน่ห์แบบเรียบง่าย ทั้งสองคนเดินไปตามทางเล็กๆของหมู่บ้าน ผ่านบ้านไม้และทุ่งหญ้าเขียวขจี หมู่บ้านนี้ดูเหมือนจะหยุดเวลาไว้ ทุกอย่างช้าลงและเรียบง่าย ผู้คนทักทายกันอย่างอบอุ่น ดาริกามองไปรอบๆด้วยความสนใจ ที่นี่ดูมีความเป็นธรรมชาติ ฉันรู้สึกเหมือนมันเป็นที่ที่คนสามารถหนีความวุ่นวายจากโลกภายนอกได้ คุณว่าไหมคะ เหมันต์พยักหน้า ใช่ครับ ที่นี่เป็นที่ที่ผู้คนมาเพื่อพักผ่อนจากความวุ่นวาย เหมาะกับการทบทวนชีวิต บางครั้งการได้อยู่ในที่เงียบสงบทำให้เราได้ยินเสียงในใจของตัวเองมากขึ้น ดาริกาพยักหน้า คุณพูดเหมือนมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมองโลกแตกต่างไปจากคนอื่น คุณเคยเจออะไรมาก่อนหรือคะ เหมันต์เงียบไปชั่วครู่แล้วมองไปที่ทะเล บางครั้งความเงียบสงบแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกได้พักใจ แต่บางครั้งมันก็ทำให้ผมต้องเผชิญกับสิ่งที่ผมพยายามหนี ดาริกาหันไปมองเขาอย่างสนใจ สิ่งที่คุณพยายามหนีงั้นเหรอ คุณกำลังหลบหนีอะไร เหมันต์ถอนหายใจเบาๆ อดีตของผม ผมทำบางสิ่งที่ผมไม่ภูมิใจ และมันยังคงตามหลอกหลอนผมจนถึงวันนี้ ดาริกามองเหมันต์ด้วยความเข้าใจ ฉันเข้าใจค่ะ แม้ว่าฉันจะจำอะไรไม่ได้ แต่ฉันก็รู้สึกว่ามีบางอย่างในอดีตที่ฉันอยากจะลืมเช่นกัน บางครั้งฉันรู้สึกว่ามันอาจจะดีกว่าถ้าฉันไม่จำอะไรเลย เหมันต์มองดาริกาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารและเห็นใจ แต่การลืมมันก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างหายไปจริงๆหรอกนะครับ ความเจ็บปวดและความผิดพลาดยังคงอยู่ แม้ว่าคุณจะไม่จำมันก็ตาม ดาริกานิ่งไปสักครู่ แล้วพึมพำ บางทีคุณอาจจะพูดถูกก็ได้ แต่ฉันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับสิ่งที่ฉันจำไม่ได้ มันเหมือนฉันไม่รู้ว่าตัวเองควรจะรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ทั้งคู่เดินต่อไปเงียบๆ สักครู่จนกระทั่งเหมันต์พาดาริกามาถึงหน้าวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน วัดนี้ดูเก่าแก่แต่ก็มีเสน่ห์ในแบบของมันเอง เหมันต์ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ของหมู่บ้าน มีตำนานเล่ากันว่าที่นี่เป็นที่ที่ผู้คนมาขอพรเพื่อให้ลืมความทุกข์ในอดีต ดาริกามองวัดด้วยความสนใจ คุณเคยมาขอพรที่นี่หรือเปล่า เหมันนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วหันมามองเธอ ผมเคยคิดจะทำ แต่สุดท้ายผมกลับเลือกที่จะไม่ขอพรให้ลืม เพราะผมรู้ว่าการลืมไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริง ดาริกาพยักหน้า บางครั้งฉันก็คิดว่าถ้าฉันจำอดีตได้ ฉันคงเจ็บปวด แต่การไม่รู้ก็ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีตัวตน ฉันควรจะจำอดีตของตัวเองหรือเปล่านะ เหมัน อดีตเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเรา แต่สิ่งสำคัญก็คือ เราจะใช้มันเพื่อเรียนรู้และเติบโต หรือจะปล่อยให้มันทำร้ายเราต่อไป ดาริกายิ้มเศร้าๆ คุณพูดเหมือนคนที่เคยเจอความเจ็บปวดมาแล้ว เหมันมองเธอด้วยสายตาลึกซึ้ง บางทีผมก็แค่คนที่พยายามหาทางก้าวผ่านความเจ็บปวด เหมือนกับคุณ ดาริกามองเขาด้วยความรู้สึกเข้าใจมากขึ้น บางทีเราสองคนก็ไม่ได้ต่างกันมากอย่างที่คิดนะคะ บรรยากาศรอบตัวเงียบสงบ ทั้งสองคนยืนอยู่หน้าวัดเล็กๆในหมู่บ้าน สายลมพัดเบาๆ กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยมาตามลม ทำให้บรรยากาศดูสงบและโรแมนติก ดาริกาหันมามองเหมัน ขอบคุณนะคะที่พาฉันมาเดินเล่นวันนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมาก เหมันยิ้มบางๆ ผมก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกัน ที่ทำให้ผมได้พูดอะไรที่ผมไม่เคยพูดออกมาก่อน ทั้งสองคนยืนมองหน้ากันอย่างนิ่งสงบ มีความรู้สึกเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งที่ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายได้ ในฉากนี้ ความสัมพันธ์ของดาริกาและเหมันเริ่มลึกซึ้งขึ้น พวกเขาเริ่มเปิดเผยความรู้สึกภายในใจและแบ่งปันความเจ็บปวดของอดีตให้กันและกัน ทั้งสองคนเริ่มเข้าใจว่าพวกเขามีความคล้ายคลึงกันในแง่ของการต้องเผชิญหน้ากับอดีตและความทรงจำที่พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยง คืนหนึ่งท้องฟ้ามืดสนิท ดวงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างเหนือทะเล ดาริกานอนหลับอยู่ในห้องเล็กๆที่เรียบง่ายของเธอ เสียงคลื่นกระทบฝั่งเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่จู่ๆเธอก็สะดุ้งตื่นจากฝันร้าย น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอหายใจหอบ รู้สึกสับสนและกระวนกระวาย ดาริกาพูดกับตัวเอง อุบัติเหตุ ทำไมภาพมันชัดขึ้นเรื่อยๆ ฉันเคยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดาริกาหายใจหนักๆ พยายามสงบสติอารมณ์ แต่ความทรงจำบางส่วนที่เธอเคยลืมเริ่มกลับมาชัดเจนขึ้น เธอจำได้ว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุเหมันอยู่ในเหตุการณ์นั้น เธอลุกขึ้นจากเตียง รีบเดินออกไปนอกบ้าน คืนนี้เธอต้องการคำตอบ เธอเดินออกมาจากบ้าน มุ่งหน้าไปยังชายหาดภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่าง เธอเห็นเหมันนั่งอยู่ที่โขดหินเดิมที่เขานั่งอยู่ในคืนแรกที่พวกเขาเจอกัน ร่างกายของเขาดูเหมือนถูกปกคลุมด้วยความเศร้าและลึกลับ ดาริกาตะโกนขณะเดินเข้าไปหาเหมัน เหมันหันมามองดาริกาด้วยความตกใจ แต่ก็ยังคงนิ่งเงียบ ดาริกาน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันจำได้แล้ว ฉันจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น คุณอยู่ที่นั่นใช่ไหม เหมันเงียบไปชั่วขณะ ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักใจ ใช่ ผมอยู่ที่นั่นในคืนนั้น ดาริกาน้ำตาเริ่มไหลออกมา ทำไมคุณไม่เคยบอกฉัน คุณเป็นส่วนหนึ่งของอุบัติเหตุนั้น ทำไมคุณถึงซ่อนความจริง เหมันหันมามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมไม่รู้จะบอกคุณยังไง ผมทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณเกือบเสียชีวิต ผมไม่อยากให้คุณต้องเจ็บปวดจากความจริงนั้น ผมเลยเลือกที่จะเงียบ ดาริกาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน คุณคิดว่าการปิดบังความจริงจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหรอ คุณรู้ไหมว่าฉันรู้สึกอย่างไรที่ต้องใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร และทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ เหมันน้ำตาซึม ผมรู้ว่าผมทำให้คุณต้องเจ็บปวด ผมไม่ได้ตั้งใจ แต่มันก็เป็นความผิดของผม ผมพยายามจะลืม แต่ทุกครั้งที่ผมเห็นคุณ ผมรู้สึกผิดจนไม่อาจทนได้ ผมก็เลยหนี ผมไม่รู้ว่าผมควรทำยังไง ดาริกาส่ายหัว น้ำตาไหลอาบแก้ม คุณหนีจากความจริง แล้วคุณคิดว่าฉันควรจะทำยังไง ฉันต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าในใจทุกวัน ทั้งที่ฉันไม่รู้ว่าทำไม เหมันเสียงสั่น ผมแค่คิดว่าถ้าคุณลืมทุกอย่าง คุณจะมีชีวิตที่สงบสุข ผมไม่อยากให้คุณต้องเผชิญกับอดีตที่เลวร้าย ดาริกาน้ำเสียงเข้ม การลืมไม่ได้ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีตัวตน การที่คุณซ่อนความจริงไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุข คุณควรจะบอกฉันตั้งแต่แรก ให้ฉันเผชิญหน้ากับมัน ไม่ใช่หนีมัน เหมันหยุดนิ่งไป มองดาริกาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้ดีไปกว่านี้ ผมกลัวเหลือเกินว่าคุณจะเกลียดผมดาริกาน้ำตาไหลพราก มันไม่เกี่ยวกับว่าฉันจะเกลียดคุณหรือไม่ แต่สิ่งที่คุณทำคือตัดสินใจแทนฉัน คุณเลือกที่จะเก็บความจริงนั้นไว้โดยไม่ให้ฉันมีสิทธิ์ตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง เหมันนิ่งเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ดาริกามองเขาด้วยความเจ็บปวด แต่ก็รู้ว่าความโกรธของเธอไม่ได้ทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้น ดาริกาหายใจลึกๆ และพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะให้อภัยคุณได้หรือเปล่า แต่มันคงต้องใช้เวลา เหมันเสียงแผ่วเบา ผมจะไม่ขออะไรมากไปกว่านั้น แค่คุณรู้ความจริงและตัดสินใจด้วยตัวเอง ผมก็พอใจแล้ว ดาริกาพยักหน้าเบาๆ ฉันไม่อยากให้เราต้องจมอยู่กับอดีต ฉันเองก็อยากมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันต้องการเวลาที่จะทำใจและทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เหมันมองเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยน ผมเข้าใจ และผมจะรอวันที่คุณพร้อมทั้งสองคนยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ เสียงคลื่นยังคงกระทบฝั่งอย่างนุ่มนวล แต่บรรยากาศระหว่างพวกเขาเริ่มคลี่คลาย ความจริงที่ถูกเปิดเผยอาจทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เปลี่ยนไป แต่มันก็เปิดทางให้พวกเขาได้เริ่มต้นใหม่ ดาริกามองเหมัน บางทีการเผชิญหน้ากับความจริงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งคู่ แม้ว่ามันจะยาก แต่ฉันเชื่อว่าเราสามารถผ่านมันไปได้ เหมันยิ้มบางๆ ใช่ครับ ความจริงอาจเจ็บปวด แต่ความรักที่แท้จริงก็คือการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น และช่วยกันผ่านทุกสิ่งไป ทั้งคู่มองดวงจันทร์ที่ลอยอยู่บนฟ้า ความเงียบครอบคลุมไปทั่ว ช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่พวกเขาทั้งสองรู้สึกได้ถึงการเริ่มต้นใหม่ท่ามกลางเงาจันทร์ ในฉากนี้ การเผชิญหน้ากับความจริงเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทั้งดาริกาและเหมันได้สะท้อนถึงความผิดพลาดในอดีต และพวกเขาได้เปิดใจต่อกันอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าความรักของพวกเขาจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและความเจ็บปวด แต่ก็มีความหวังที่จะก้าวผ่านไปด้วยกัน ดาริกาและเหมันยังคงยืนอยู่ริมทะเล ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องสว่างลงมายังผิวน้ำคลื่นอ่อนๆ ความเงียบระหว่างพวกเขาดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองกำลังทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นและเตรียมใจสำหรับการตัดสินใจที่สำคัญ ดาริกาถอนหายใจเบาๆ มองทะเลด้วยสายตาที่สะท้อนความสับสน บางครั้งฉันก็คิดนะ ว่าถ้าความทรงจำเหล่านั้นไม่กลับมาฉันอาจจะมีความสุขกว่านี้ เหมันมองไปยังทะเลด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง ผมเข้าใจครับ การเผชิญหน้ากับความจริงมันไม่ง่าย และมันก็ทำให้เราต้องเจ็บปวด แต่ผมก็เชื่อว่านี่เป็นหนทางเดียวที่เราจะเดินหน้าต่อไปได้ ดาริกาพยักหน้าเล็กน้อย ใช่ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่ฉันตามหามาตลอด แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันสูญเสียบางอย่างไป เหมันต์หันมามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ คุณไม่ได้สูญเสียอะไรไปหรอกครับ คุณแค่ได้พบกับความจริงที่คุณสมควรรู้ ความเจ็บปวดนั้นคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ดาริกานิ่งคิดสักครู่ ก่อนหันมามองเหมันต์ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย คุณรู้ไหม ฉันเคยคิดว่าคุณเป็นคนที่ฉันสามารถไว้วางใจได้ แต่พอรู้ความจริง มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันถูกหักหลัง เหมันต์น้ำเสียงเจ็บปวด ผมเข้าใจครับ และผมเสียใจที่ทำให้คุณต้องรู้สึกแบบนั้น ผมไม่สมควรได้รับการให้อภัยจากคุณด้วยซ้ำ แต่ผมก็ยังอยากจะขอโอกาสอีกครั้ง ดาริกาน้ำตาเริ่มไหลออกมา ฉันไม่ได้เกลียดคุณนะเหมันต์ ฉันแค่ต้องการเวลา ฉันต้องการเวลาที่จะคิดและทำความเข้าใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เธอหันมามองเหมันต์ แต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะกลับไปเหมือนเดิมได้ไหม เหมันต์พยักหน้าด้วยความเข้าใจ ผมไม่คาดหวังว่าคุณจะให้อภัยผมในทันที และผมก็ไม่คาดหวังว่าเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ ผมเพียงแค่หวังว่าคุณจะให้โอกาสผมได้เริ่มต้นใหม่ และสร้างความทรงจำที่ดีกับคุณอีกครั้ง ดาริกายิ้มเล็กน้อย แต่ยังคงมีความสับสนในแววตา ฉันอยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เรามีอยู่สามารถก้าวข้ามอดีตไปได้ แต่การที่ฉันจะเชื่อใจคุณอีกครั้งมันคงต้องใช้เวลา เหมันต์น้ำเสียงอ่อนโยน ผมเข้าใจครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบนั้น และผมจะรอ รอจนกว่าคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้ากับผม ดาริกามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ขอบคุณนะเหมันต์ ขอบคุณที่เข้าใจ และขอบคุณที่ยอมรับความผิดพลาดของคุณ เหมันต์ยิ้มบางๆ แต่แฝงด้วยความเศร้า การยอมรับความผิดเป็นสิ่งที่ผมต้องทำ ผมไม่ได้สมบูรณ์แบบ ผมทำผิดพลาด แต่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้เพื่อแก้ไขและเริ่มต้นใหม่ ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาเชื่อใจผมอีกครั้ง ดาริกายิ้มอย่างเศร้าๆ บางทีการที่เราได้รู้ความจริงนี้อาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เราต้องการ แต่ก็เหมือนที่คุณบอกไว้ เราต้องยอมรับความจริงก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้า ทั้งสองคนยืนเงียบกันอยู่ครู่หนึ่ง มองดูดวงจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่เหนือทะเล เหมันต์พูดเบาๆ ขณะมองดวงจันทร์ ผมหวังว่าวันหนึ่งเราจะสามารถปล่อยอดีตไป และเดินหน้าต่อไปด้วยกัน ดาริกามองดวงจันทร์และพยักหน้า ฉันก็หวังอย่างนั้นเหมือนกัน ดาริกาหันไปมองเหมันต์ด้วยสายตาที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความหมาย ดาริกา แต่ตอนนี้เราทั้งคู่คงต้องใช้เวลาสำหรับตัวเองก่อน เราต้องเข้าใจตัวเองและสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจเดินหน้าต่อไป เหมันต์พยักหน้า ผมจะให้คุณมีเวลาที่คุณต้องการ และผมจะรอจนกว่าคุณจะพร้อม ผมสัญญาว่าผมจะไม่หนีอีกแล้ว ดาริกายิ้มบางๆ ฉันเชื่อว่าคุณจะทำได้เหมันต์ ฉันหวังว่าเราจะเจอทางที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งคู่ ทั้งคู่ยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ ความเงียบที่อบอุ่นครอบคลุมช่วงเวลานั้น ทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าความรักของพวกเขายังไม่จบสิ้น แต่เส้นทางข้างหน้ายังคงยากลำบากและต้องการการเสียสละและความเข้าใจจากทั้งสองฝ่าย ดาริกาพึมพำเบาๆ บางทีแสงจันทร์คืนนี้อาจเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เหมันต์ยิ้มเล็กน้อย ใช่ครับ แสงจันทร์ที่สว่างไสวนี้อาจเป็นแสงสว่างที่จะนำทางเราไปสู่วันพรุ่งนี้ ทั้งสองคนมองดูดวงจันทร์ด้วยความเงียบ แต่เต็มไปด้วยความหวังที่จะก้าวผ่านอดีตและสร้างอนาคตใหม่ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและการให้อภัย ฉากนี้แสดงถึงการเผชิญหน้ากับความจริงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็เป็นการเปิดทางให้เกิดความเข้าใจและการให้อภัย ทั้งดาริกาและเหมันต์ต่างรู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาต้องการเวลาและความอดทนในการเริ่มต้นใหม่ ความรักของพวกเขาอาจเต็มไปด้วยความลับและความผิดพลาด แต่การเผชิญหน้ากับความจริงและการเปิดใจซึ่งกันและกันจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่สดใส ข้อคิดท้ายเรื่องบางครั้งการลืมอาจดูเหมือนเป็นทางออกที่ง่าย แต่ความจริงแล้ว การเผชิญหน้ากับอดีตและยอมรับความผิดพลาดต่างหากที่นำมาซึ่งการเติบโตและความสงบในใจ ความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการหลีกเลี่ยงปัญหา แต่คือการให้อภัยและเข้าใจ ซึ่งทำให้เราก้าวข้ามปริศนาของอดีตและเดินหน้าสู่อนาคตที่ดีกว่า นิยายเรื่องนี้จบบริบูรณ์ ขอขอบพระคุณที่รับฟังจนจบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และได้รับฟังก่อนใครนะคะ